ตอนนี้เนี่ยกระบวนการคายแก๊สเริ่มต้นแล้ว แต่ย้ำนะครับว่าการคายแก๊สในขณะนี้เป็นการคายแก๊สที่ยังคงมีความชื้นสูงอยู่นะครับ ตัวแก๊สเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะติดไฟได้เอง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเนี่ยควันที่มันพุ่งออกมาเนี่ย สาเหตุที่มันยังไม่สามารถติดไฟได้เองมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นเหล็กนะ เหล็กธรรมดาเลย เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไป แล้วเอาไป เดี๋ยวนะ เอาไปขวางเอาไปขวางควันไว้ นี่ผมจะให้ดูนะ เห็นไหม มีน้ำหยดที่ปลายเหล็กเลย ดูนะ น้ำหยดลงมา เห็นไหมเห็นหยดน้ำไหมนี่ เดี๋ยวออกมาให้ดู เห็นไหมครับ เหล็กเปียกเลยนี่นะครับ คือสาเหตุที่มันคายแก๊สแล้ว แต่ว่ามันยังไม่สามารถติดไฟได้เอง เพราะมันยังมีความชื้นสูงอยู่ เราต้องสตาร์ทไฟแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าความชื้นตัวนี้จะหมดไปนะครับ ควันตรงนี้ถึงจะเริ่มติดไฟได้เอง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกครับ